มีหลายคนทักเข้ามาถามนะคะว่าพออายุเยอะขึ้นแล้วควรจะออกกำลังกายแบบไหนดี ดูคลิปนี้จบนะคะ คุณจะไม่เสียเวลาไปกับการออกกำลังกายที่ก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะดีจริงหรือเปล่า ทุกคนรู้อยู่แล้วค่ะว่าการออกกำลังกายเนี้ยมีประโยชน์ แต่จะออกกำลังกายแบบไหนล่ะคะ ที่จะเหมาะสมกับตนเอง เพราะแต่ละคนเนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการออกกำลังกายที่แตกต่างกัน เพื่อเห็นภาพง่าย ๆนะคะ สุ่ยจะแบ่งการออกกำลังกายเป็นทั้งหมด สี่ รูปแบบตามประโยชน์ของการออกกำลังกายค่ะ หนึ่ง คือเพื่อเพิ่มความแข็งแรง สอง เพื่อเพิ่มความทนทาน สาม เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น และ สี่ เพื่อเพิ่มความสามารถในการทรงตัวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกรูปแบบการออกกำลังกายทั้งหมด สี่ รูปแบบนี้กันค่ะว่าเป็นยังไง หนึ่ง การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ใครๆก็ไม่อยากที่จะผอมแห้งเหมือนโครงกระดูกเดินได้ถูกไหมคะ ก็อยากที่จะมีหุ่นใหญ่ๆ เอ๊ะ แบบนี้มันก็ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ใหญ่จากไขมัน ใครๆก็อยากจะมีหุ่นที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อดูเท่ดีจริงไหมคะ แต่จะทำยังไงล่ะ ลำพังเพียงแค่ใช้ชีวิตประจำวันธรรมดาอาจจะไม่เพียงพอในการที่จะสร้างมวลกล้ามเนื้อค่ะ ดังนั้นเราจึงจะต้องมีการออกกำลังกายที่เขาเรียกว่าการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านค่ะ ซึ่งแรงต้านนี้นะคะอาจจะเป็นแรงโน้มถ่วงของโลก ดัมเบล ยางยืด เป็นต้นค่ะ ซึ่งการที่มีน้ำหนักนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการสร้างมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น การออกกำลังกายในรูปแบบนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น มวลกระดูกมากขึ้น และก็เป็นการลดปัจจัยเสี่ยงในการล้มได้ค่ะ สอง การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความทนทาน สำหรับใครบางคนที่ทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันเหนื่อย มันล้า มันเมื่อยง่ายๆนะคะ นั่นหมายความว่าร่างกายของคุณเนี่ยมีความทนทานที่ต่ำค่ะ ดังนั้นเนี่ยควรที่จะมีกิจกรรมหรือว่าการออกกำลังกายที่เน้นไปในเรื่องของระยะเวลาค่ะ อาจจะเริ่มทำสัก สิบ นาทีก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเป็น สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีนะคะ ตามความสามารถเลย ซึ่งการออกกำลังกายในรูปแบบนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากที่จะเหนื่อยง่าย อยากจะทำกิจกรรมต่างๆได้นานมากขึ้นค่ะ ข้อที่สาม เป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นค่ะ พออายุมากขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่อต่างๆเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนไหวได้น้อยลงค่ะ หรือที่เขาเรียกกันว่าความยืดหยุ่นลดน้อยลงนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะถ้าผู้สูงอายุคนไหนนะคะ ที่ไม่ค่อยได้มีการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดข้อติดตามมา ลองนึกดูสิคะ จะลำบากแค่ไหนถ้าสมมติว่าเราจะยกแขนนะคะ ไปหยิบของไม่ได้ เพราะว่ามันขยับได้แค่นี้เนาะ จะใส่เสื้อผ้าก็ใส่ไม่ได้ เพราะว่าเรายกแขนได้ไม่เยอะนะคะ มันก็ลำบากน่าดูเลย ดังนั้นเนี่ยการออกกำลังกายในรูปแบบเพิ่มความยืดหยุ่นเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายของเรามีการยืดหยุ่นได้ดี ไม่ทำให้มีอาการติดหรือมีอาการปวดค่ะ การออกกำลังกายในรูปแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุทุกคนเลย โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ไม่ค่อยได้มีการเคลื่อนไหวค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายรูปแบบนี้เนี่ยจริงๆทำได้ง่าย แล้วก็ไม่ใช้อุปกรณ์เยอะเลยค่ะ การออกกำลังกายในรูปแบบที่สี่นะคะ เป็นการเพิ่มความสามารถในการทรงตัวค่ะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผู้สูงอายุเลยนั่นก็คือการล้มใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากเรามีความสามารถในการทรงตัวที่ดีเนี่ยก็จะช่วยลดปัจจัยเสี่ยงในการล้มได้ ดังนั้นการฝึกความสามารถในการทรงตัวเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งทักษะที่ผู้สูงอายุนะคะ ควรที่จะฝึกฝนไว้ค่ะ โดยการออกกำลังกายในรูปแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะลดความเสี่ยงในการล้ม และคนที่อาจจะมีการทำกิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหวที่มันเยอะขึ้นแล้วก็ยากขึ้นนั่นเองค่ะ สรุปแล้วนะคะ การออกกำลังกายในผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่รูปแบบด้วยกัน ซึ่งก็แนะนำนะคะให้ผู้สูงอายุเนี่ยออกกำลังกายให้ครบเลยทั้งหมดสี่รูปแบบค่ะ เพราะว่าประโยชน์ของการออกกำลังกายในแต่ละรูปแบบเนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมกันและกันค่ะ และสำหรับผู้สูงอายุคนไหนนะคะ ที่สงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราควรจะออกมากออกน้อยออกปริมาณเท่าไหร่ สุ่ยก็ขอฝากให้ติดตามกันในคลิปหน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสุ่ยก็ขอฝากให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจบ้านสูงวัยใส่ใจสุขภาพด้วยค่ะสำหรับวันนี้สุ่ยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ